สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 แล้วนะคะ 30 ธันวาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเดิมนะคะหนูจะพาไปชมบอนสีภายในสวนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศภายในสวนนะคะ เป็นยามเย็นค่ะแดดอ่อนๆนะคะนี่ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีหน่อยนะคะ ช่องทางการติดต่อสวนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0642824363 นะคะ ใครเข้ามาแล้วจดเบอร์โทรไว้ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์นี้ได้เลย เบอร์หนูจะขึ้นให้ด้านบนนะคะ ตลอดคลิปเลย แล้วก็จะเป็นมุมบนซ้ายมือเป็น QR code นะคะเอาไว้สแกนเพิ่มเพื่อนกันในไลน์ได้ค่ะ สามารถทักมาพูดคุยเกี่ยวกับบอนสีหรือว่าสอบถามได้นะคะ หรือว่าใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถทักไลน์หรือว่าโทรโดยตรงได้นะคะ สามารถโทรได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์นี้นะคะ สำหรับการจัดส่งนะคะ การจัดส่งก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 31 เป็นต้นไปนี่หนูจะส่งปกติแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ก็ส่ง 31 ถึงก็ประมาณ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็จะมีส่งทุกวันแล้วนะคะ เพราะว่ามีหยุดปีใหม่ไปประมาณ 2 วันนะคะ เพราะว่าของมันจะไปติดที่ขนส่งปลายทางนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมบอนกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบอนที่ใส่ลังหล่อน้ำไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์นะคะ ก็ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าข้ามพันธุ์ไหนไปในภาพนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพามาชมบ่อยๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วหนูมาทุกวันเลยนะคะ แวะมาชมบอนสีไปด้วยกันก่อนได้ค่ะ อันนี้เลยนะคะ ต้นแรกเราจะมาดูชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร นี่อันนี้เขาเรียกว่าหน้าออกม่วงหน่อยนะคะนี่ค่ะ เรียกว่าหน้าหวานๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใบแข็งค่ะชินบัญชรเวลากาสีแล้วเขาจะมีความเม็ดชมพูขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จอมนะคะ แต่ว่าใบเขาจะเหลือนิดเดียวนะคะสำหรับอันนี้เลนเหลืองมณีรัตน์นะคะ ใบเขาจะเหลือประมาณแค่2ใบนะคะ เพราะว่าผ่าไปรุ่นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่อันนี้จะเป็นใบใหญ่ ๆ นี่มีชื่อนะคะ ถ้าจำไม่ผิดชื่อหวานใจนะคะ หวานใจสีหวานมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำจำนวนไว้เลยนะคะ เพราะว่า มันยังไม่มีหัวนะคะสำหรับตัวนี้ ใบใหญ่มากเลยนะคะ สีแบบหวานๆนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นแม่เขาใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เขาจะเป็นพื้นเข้มๆจุดออกเม็ดชมพูเม็ดขาวนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยใบแข็งนะคะ อันนี้แอบมีตัวอะไรมากัดใบไปนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ผสมสาววาลินนะคะที่หนูมีแบ่งออกไปแล้วนะคะ นี่น่าจะหมดแล้วนะคะต้นลูกของเขาเนี่ยค่ะสีสวยมากนะคะสีเขาจะออกไปทางแบบ มันจะไม่เหลืองเลยนะคะจะเป็นเขียวใบตองนะคะใบตองอ่อนนะคะสวยมากนะคะตัดกับเส้นใบเข้มๆนะคะ อันนี้ก็สายพระเนตรนะคะ นี่อันนี้น่าจะ ช็อตสั้นเพราะว่าออกดอกไปนะคะ ดารานพรัตน์นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกนะคะจะมีแบ่งตั้งแต่250 บาทเป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับดารานพรัตน์ ใครชอบโทนแดงๆนะคะฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะอันนี้คือเฉลิมพระเกียรตินะคะเฉลิมพระเกียรติสวยมากนะคะต้นลูกน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะใครรับหนูมีแบ่ง100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะสวยมากเลย ออกดอกซะแล้วไม่รอเลยนะคะน่าจะออกเมื่อวาน เป็นไม้เหลืองค่ะนายชมพู่นะคะตัวนี้ นี่อันนี้สวยมากเลยนะคะสุพรรณหงส์นะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้ใบยาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็กัดแดงนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอันนี้สายพระเนตรนะคะ อันนี้ต้นที่ผ่าก่อนหน้าก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะสวยมากนะคะสายพระเนตรเวลากัดสี เต็มๆนะคะ นี่เลยเพราะว่าตอนเด็กๆนะคะเขาเหมือนเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะตอนเด็กจะเคี้ยวทั้งใบเลยนะคะตัวนี้ทนทานแล้วก็ใบสวยมากค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะฝั่งนี้แออัดนิดนึงนะคะนี่ใบซ้อนๆกันอยู่เยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ชมไปพร้อมกันเลยนะคะไปเดินดูพร้อมกันค่ะอันแรกนะคะอันนี้จะเป็นนายเมืองนะคะนายเมืองตับวีรชนนะคะตอนนี้ก็มีแบ่งอยู่นะคะสำหรับนายเมืองนะคะมีไซส์100 150นะคะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะตับวีรชนตัวนี้จะออกโทนออกชมพูนะคะหัวใบมีความเปิดเขียวลายมานิดหน่อยนะคะมีเม็ดขาวๆค่ะ อันนี้เทพธิดานะคะเทพธิดาก็กัดทั้งใบเป็นสีชมพูนะคะ นี่อันนี้ยังกัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ใบแข็งนะคะเทพธิดา นี่อันนี้จะเป็นออกใบกลมๆหน่อยนะคะอันนี้คือบัวหิมะนะคะบัวหิมะเวลาโตขึ้นจะมีความละเลื่อชมพูแบบ จางๆมาแบบนี้นะคะแต่โดยรวมแล้วเขาจะเป็นโทนขาวนะคะตัวนี้ก็สบายตามากๆเลยนะคะทรงใบสวยแล้วก็ใบแข็งค่ะอันนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับ บัวหิมะนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วโกเมนนะคะแก้วโกเมนเขาจะเป็นโทนแดงๆนะคะนี่นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะใบจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะเวลาโตขึ้น นะเข้มขึ้นเรื่อยๆเลยอันนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับแก้วโกเมนนะคะอันนี้จะเป็น ใบหนาเลยอันนี้คือพรพระล่วงนะคะพรพระล่วงนี่อันนี้มีแบ่งต้นลูก100 บาทเป็นไม้ฟอร์มเขาเรียกอะไรฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยพรพระล่วงนะคะ นี่ข้อเสียของที่แบบว่าเรา ปลูกแน่นเกินไปนะคะก็จะต้องคอยเก็บใบแบบนี้ค่ะออกนะคะมันจะได้ไม่ไป ทับใบอื่นให้เสียไปนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้บางใหญ่นะคะหน้าหวานๆชมพูนะคะบางใหญ่หน้าหวานก็มีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะใบค่อนข้างโตเลยนะคะเวลาโตขึ้นเนี่ยค่ะ นี่นะคะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะอันนี้ก็จะเป็น สะเก็ดดาวนะคะสะเก็ดดาวสวยมาก นี่นะคะ สะเก็ดดาวใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร ศิลาเพชรจะออกหน้าแดงๆเข้มๆนะคะไปจางทนเขาเรียกอะไรแดงเข้มเลยนะคะแต่ว่าจุดเขาเนี่ยจะแดงชัดขึ้นมานะคะตัวนี้มีแบ่งนะคะ100 บาทนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ตัวนี้นะคะ นี่ไม้ตัวนี้แล้ว มีคนผ่าแผงได้หน้าสวยๆเยอะมากเลยนะคะที่แบบแปลกไปจากนี้นะคะ นี่สายพันธุ์นี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้จะคล้ายๆลูกไม้ออ่างนะคะที่หนูลงไป แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าใช่แม่เขาหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวไปดูลูกไม้ออ่างดีกว่านะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะ นี่อันนี้จะเป็นพระรามนะคะใบยาวๆใบแข็งๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็มีแบ่งนะคะพระรามจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเป็นทรงใบยาวขอบใบจะพลิ้วๆนิดนึงนะคะเวลาโตขึ้นเขาก็จะมีจุดขาวๆขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นชาละวันนะคะชาละวัน นี่ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะชาละวันก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจไก่ทองนะคะไก่ทองแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ซะด้วยสิไก่ทองก็จะเป็นโทนประมาณเดียวกันแต่ใบจะเรียวยาวกว่านะคะออกแดงนะคะเวลากัดสีไก่ทองก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะพี่ๆจะได้นึกภาพออกนะคะ อันนี้จะเป็น หอกสตะโลหะนะคะจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะอันนี้มีแบ่งอยู่นะคะเป็นไม้ที่เป็นไม้เก่าค่ะชื่อหอกสตะโลหะนะคะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็จดชื่อตามหนูไปได้เลยนะคะแล้วก็โทรมาแจ้งได้เลยนะคะถ้าใครกลัวลืมก็โทรมาก่อนได้นะคะเพราะว่า บางทีสายพันธุ์มันเยอะนะคะอาจจะจำสับสนนะคะบางทีหนูก็ลืมไปบ้างบางพันธุ์นะคะเนี่ยค่ะอย่างอันนี้ก็มีแบ่งนะคะ80 บาทนะคะเป็นไม้ที่จะกาสีมาเรื่อยๆค่ะโทนส้มๆนะคะ นี่อันนี้ใบไผ่แบบใบเล็กๆนะคะ ออกโทนชมพูน่ารักมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูลูกไม้ใบไผ่ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้มีสีไหนบ้างโทนไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ บางทีก็ผ่าแล้วก็เอาจอมกลับมาลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น My Love นะคะ My Love ไม้ไทยนะคะ แต่ตั้งชื่อภาษาอังกฤษเฉยๆนะคะ ตัวนี้ My Love ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ สีชมพูสวยมากนะคะ ตัวนี้ทรงใบดีค่ะ พามาชมหางหงโบราณอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นหางหงโบราณนะคะนี่เวลากัดสวยมากเลยนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นเขียวค่ะ เขียวทั้งใบนะคะ บางอันก็ยังใบเขียวอยู่นะคะ อันนี้มีแบ่งนะคะ ต้นลูกจะอยู่ที่100 บาทนะคะ ก็จะยังเขียวอยู่นะคะ เขาจะกัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ใบเรียวยาวสวยมาก อันนี้ก็เป็นใบหนูไม่รู้ว่าเรียกว่าทรงใบอะไรนะคะ น่าจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ ตรงนี้จะกว้างนะคะ เหมือนหางกระเบนเลยนะคะ แล้วก็ นี่มีจุดขึ้นมานะคะ สีสวยสีแปลกมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะ250 บาท นี่ค่ะ ป้ายแล้วนะคะ ไม้ดารานพรัตน์นี่เป็นไม้พุ่มๆนะคะ สังเกตได้ว่าใบเขาจะดกๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นทิพวาลีนะคะ ทิพวาลีจะออกแบบสีชมพูเข้มไปทางถึงผสมแดงเลยนะคะ สีประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นโทนแดงกันบ้างนะคะ หงหยกนะคะ หงหยก นี่นะคะ สีแดงสวยๆเลยใบเริ่มใหญ่มาแล้วนะคะสำหรับหงหยกนี่ไซส์นี้รากทะลุกันหมดแล้วนะคะ ไม้แข็งแรงทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะสำหรับหงหยกค่ะ อันนี้เป็นตับเดือนนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคม กระถาง4 นิ้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเดือนเกิดหนูเองด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งมีมาแบ่งครั้งแรกนะคะสำหรับเดือนมีนาคม นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบหอกนะคะ ออกโทนชมพูหวานๆนะคะ ข้างในจะออกแบบไล่สีออกมานิดนึง เป็นไส้กลางออกขาวๆนะคะ ขาวอมชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ บอกใบหอกไส้ขาวก็ได้นะคะ ตัวนี้ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพระรามนะคะ ใบยาวเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เริ่มกัดจุดๆมาบ้างแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะใบแข็งก้านแข็งค่ะไม้พันธุ์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นปานตะวันนะคะโทนเข้มๆเป็นน้ำตาลเข้มค่ะปานตะวันก็จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะโทนแบบว่าเป็นไม้โทน dark ค่ะเขาเรียกไม้โทน dark นะคะก็คือโทนมืดๆนั่นเองนะคะรัตนสินนะคะไม้ป้ายชมพูค่ะตัวนี้นะคะต้นกำเนิดเขาก็มาจากอัปสรสวรรค์เนี่ยแหละนะคะผ่าแผงมานะคะ นี่สำหรับรัตนสินนะคะจะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะอยู่ที่ต้นละ100ป้ายสวยๆเลยมีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะสำหรับรัตนสินนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานก็จะมีเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับโฉมปานก็เป็นไม้ทรงใบสวยนะคะไม้เก่าค่ะตัวนี้อันนี้เป็นใบหอกแปลกนิดนึงนะคะสีเหลือบๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาใบนี้ให้ดู นี่นะคะอันนี้เป็นใบหอกต้นที่2แล้วกันนะคะต่อจากต้นสีชมพูนะคะอันนี้ต้นละ100 บาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นมหาชัยนะคะมหาชัยป้ายสวยๆเลยอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะสำหรับมหาชัยไม้ป้ายค่ะนี่ค่ะไม้โทนเข้มโทน dark อีกหนึ่งชนิดนะคะอันนี้มีชื่อว่ากะลาโหมนะคะกะลาโหมอันนี้จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับกะลาโหมอันนี้นะคะเป็นไม้ที่เส้นใบจะชัดมากหรือเรียกว่าไม้กระดูกนะคะมีชื่อว่าอสุนีบาทนะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วค่ะอสุนีบาทก็จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ นี่เลยสวยมากอันนี้เฉลิมพระเกียรตินะคะที่พาไปชมมาเมื่อกี้นะคะแดงมาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะมีอยู่2ต้นค่ะเจอเพิ่มเติมมีสำรองอยู่2ต้นนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะโทรหาหนูได้เลยเฉลิมพระเกียรติค่ะ อันนี้คือ พี่ๆถามกันมาเยอะแล้วก็เอาไปปลูกกันได้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขายดีมากค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ชื่อว่า My Love นะคะ My Love สีสวยค่ะออกชมพูเข้มๆเลยนะคะเนี่ยค่ะทรงดีมากนะคะอันนี้คือไม่ต้องค้ำใบใดๆเลยไม้แข็งแรงมาก นะคะเขาจัดฟอร์มของเขาเองแบบสวยด้วยตัวของเขาเองเลยนะคะตัวนี้อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะมีชื่อว่า My Love นะคะไม้ตัวนี้พอหนูเคยเอาไปประกวดเราได้รางวัลด้วยนะคะเพราะว่าเวลาโตขึ้นเนี่ยค่ะพุ่มเขาสวยดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสอนลักนะคะสอนลักเขาจะเป็นทรงใบเหมือนลูกศรเลยนะคะสอนลักเป็นไม้ฟอร์มแบบว่าเขาเรียกอะไร compact นะคะใบจะดกๆนิดนึงนะคะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับสอนลักค่ะ อันนี้จะเป็นรัตนมณีนะคะ รัตนมณีเป็นโทนชมพูหวานๆนะคะ เป็นไม้พุ่มๆสวยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ รัตนมณีค่ะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มกัดมาให้เห็นแล้วนะคะ ตัวนี้สวยมากเลย อันนี้เทพสายลุงนะคะ เทพสายลุง จะเห็นได้ว่ามีความด่างขึ้นใบด้วยด่างแข้งด้วยนะคะ อันนี้หนูให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ สวยมากๆ อันนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ ไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้นแม่เขาก็สูงไม่ถึงคืบเลยนะคะสำหรับอันนี้คือคุ้มทรัพย์ออกโทนกัดส้มๆหน่อยค่ะ ส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มกัดมานะคะ ยิ่งโตจะยิ่งกัดเต็มนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์นะคะ ต้นจะเตี้ยหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมต้นมันไม่สูงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ของเขาค่ะ อันนี้หลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำเขาเดี๋ยวจะกัดสีมานะคะ ออกโทนขาวชมพูนะคะ เริ่มมีจุดๆเป็นเม็ดมาบ้างแล้วนะคะ หลวงปู่อ่ำค่ะ สวยมากทรงใบยาวๆนะคะนี่ค่ะนี่ชินบัญชรนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 150 บาทนะคะสำหรับชินบัญชรหน้าหวานๆนะคะ นี่นะคะ ใครรับต้นในคลิปแจ้งต้นในคลิปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหมดต้นในคลิปก็พอมีสำรองอยู่นะคะ ชินบัญชร หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชเริ่มมีความจุดๆมานิดหน่อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ หมอยอดเดชนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ ออกโทนแดงเข้มนิดนึงนะคะ เป็นแบบใบหยักๆด้วยนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาให้ไป 80 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่ 1 ค่ะ เทพพิทักษ์นะคะ เทพพิทักษ์ออกโทนแดงหน่อยนะคะ แล้วก็เม็ดขาวนะคะ เป็นไม้กาบค่ะ ไม้ตัวนี้ชื่อเทพพิทักษ์นะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ 80 บาทนะคะ น่าจะเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ พญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชออกแดงเข้มเลยนะคะดุดันมาก อันนี้คือทนมากนะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้ให้ไป 150 บาทนะคะสำหรับพญามัจจุราชนะคะ ตัวนี้ สวยมากค่ะ ตัวนี้ทนมากนะคะ เวลาหนูเอาออกมานอกตู้บางทีไม่ได้หล่อน้ำนะคะ ก็ไม่ยอมลุบลงหัวให้นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่2นะคะ ตัวนี้จะออกโทนชมพูนะคะ มีจุดขาวจุดแดงบนพื้นใบนะคะ นี่อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่ต้นที่2ค่ะ อันนี้เป็นใบ น่าจะเป็นใบหอกใบยาวนะคะ ต้นที่3นะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ เพชรเมืองนนท์เป็นไม้ด่างนะคะ นี่มีความด่างมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ เพชรเมืองนนท์ไซส์นี้ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหสีสวยมากนะคะอันนี้คือมนกิติยานะคะมนกิติยาขออยู่ที่ต้นละ100นะคะดูรากเขาทะลุแล้วนะคะต้นใหญ่เกินเบอร์กระถางมากนะคะ นี่ค่ะต้นใหญ่ๆล้นไซส์ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ยังอยู่ใน4นิ้วเฉยๆนะคะตัวนี้มนกิติยาให้ไป100บาทค่ะสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่เป็นไม้เก่านะคะใบแข็งก้านแข็งตัวนี้เป็นไม้ที่ทนมากอีกตัวหนึ่งเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา50บาทนะคะสุนทรภู่ค่ะอันนี้แพ็คคู่ค่ะเป็น ตุ๊กแกขาว1ต้นนะคะกับ อันนี้จะเป็นซับอัมพรนะคะซับอัมพรกับตุ๊กแกขาวนะคะใครรับนะคะคู่นี้ขออยู่ที่ราคา150บาทนะคะคุ้มมากเลยได้2สายพันธุ์ใน1กระถางเลยนะคะตุ๊กแกขาวนะคะก็คืออันนี้นะคะกับใบนี้นะคะออกชมพูละเลื่อแบบนี้ค่ะอันนี้คือซับอัมพรนะคะ นี่ค่ะลายสวยนะคะเส้นใบจะชัดนะคะอันนี้คือไม้ใบยาวชื่อว่าขุนพลอาสาศึกนะคะขุนพลอาสาศึกก็จะอยู่ที่ราคา50บาทนะคะขุนพลอาสาศึก ขาวเต็มไปหมดเลยนะคะที่เห็นขาวๆเริ่มกัดสีเนี่ยตอนแรกจะเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะอันนี้คือเทพอมฤตนะคะเทพอมฤต ก็จะมีแบ่งแล้วนะคะมี2ไซส์นะคะ50บาทกับ100บาทใครสนใจไซส์ไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะคะสำหรับเทพอมฤตนะคะไซส์ที่ส่งก็จะเริ่มกัดสีกันมาแล้วค่ะอันนี้สำหรับใครชอบไม้ใบใหญ่นะคะอันนี้มีชื่อว่าราตรีประดับดาวนะคะราตรีประดับดาว นี่อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา90บาทนะคะราตรีประดับดาวนี่ค่ะดูใบยักษ์ลนพักนะคะจะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่อันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา100บาทนะคะยักษ์ลนพักค่ะ ซูสีไทเฮานะคะแดงเด่นมาเลยนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา50บาทนะคะสำหรับซูสีไทเฮานะคะ สวยมาก อันนี้กำแพงแสนนะคะนี่อันนี้จะอยู่ที่ราคา40บาทนะคะสำหรับกำแพงแสนเหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะนี่นะคะสวยมากเลย อันนี้จะเป็นพรมฤาษีนะคะพรมฤาษี นะคะเหมือนจะคู่กับสาวโพธารามนะคะสำหรับต้นนี้นะคะใครรับนะคะขออยู่ที่100บาทนะคะเป็นต้นคู่ค่ะได้ทั้งพรมฤาษีทั้งสาวโพธารามเลยนะคะ อันนี้ใครชอบไม้แบบใบกลมแป้นๆนะคะแถมเขามีความด่างมาด้วยนะคะอันนี้คือฉัตรทินกรนะคะฉัตรทินกรอันนี้จะอยู่ที่150บาทนะคะสำหรับฉัตรทินกรค่ะ ฟ้าสางนะคะ ฟ้าสางสีเหลือบๆนะคะ มีความแบบเนี่ยค่ะ แต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลยนะคะ สีสวย นะมีความเขียวมีความชมพูนะคะ ขาวนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ อันนี้คือฟ้าสางนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะสำหรับฟ้าสาง นี่ค่ะ รับปีใหม่นะคะ อันนี้คือเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ใบกลมค่ะ เป็นกลมเข้มๆนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวโตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นเขาก็จะสีประมาณ ต้นแม่ที่หนูเคยให้ชมไปนะคะ จะสวยมาก อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ชื่อว่าเรียกทรัพย์ค่ะ อันนี้ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ปีมะโรงที่จะถึงนี้นะคะ อันนี้คือต้นชื่อปีมะโรงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา150 บาท เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะ ดูรากเขาสิคะ เดินดีมากเลยนะคะ มันจะเป็นพุ่มออกข้างนะคะ ต้นจะไม่สูงค่ะ นี่นะคะ นี่ฉัตรธินกรพอมีสำรองอยู่2ต้นนะคะ สวยมากนะคะ เขาจะยิ่งโตยิ่งเปิดด่างสวยค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะ ออกโทนส้มๆแดงๆนะคะ นี่อยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณ5ต้นนะคะสำหรับลูกไม้ตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ หนูขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ใบน่ารักมากค่ะตัวนี้ ลูกไม้นะคะ บอกว่าลูกไม้กลมส้มก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ กำลังสวยกันเลยนะคะ ลูกไม้ไก่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่3นะคะ นี่ สีสวยเหมือนกันนะคะ ใบดกๆเลยนะคะ ใบยักษ์ด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่ต้นที่3ค่ะ เดือน อันนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรกัดแดงๆมานะคะ แต่อันนี้จะไม่ได้แดงทั้งใบนะคะ จะเป็นแดงเหลืองแบบนี้ค่ะ อันนี้ใบกลมสวยมากนะคะ อันนี้เป็นไม้เขาเรียกอะไรสีเหลืองนะคะ จะอาจจะโตช้านิดนึงนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ว่าเป็นไม้หายากค่ะ ตับเดือนนะคะ อันนี้ให้ไปราคา300 บาทนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี่ค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ4นิ้ว ลูกไม้ไก่นะคะ ต้นที่4นะคะ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ เหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะ ชูสุดแขนแล้วนะคะ ต้นใหญ่นะคะนี่อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่4ค่ะ ภูพิงนะคะ ภูพิงไม้เก่าไม้ป้ายนะคะ จะออกโทนหวานๆนะคะ มีความป้ายเขียวมานะคะ แต่เป็นเขียวแบบเขียวอ่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับภูพิงนะคะ สวยเลย ตุ๊กแกดำนะคะ ตุ๊กแกดำตัวนี้เขาจะก้านดำนะคะ ตุ๊กแกดำให้ไปราคา150 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ตุ๊กแกดำเป็นไม้ที่ น่าสวยมากนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะเขาอยู่กันแบบว่าเป็นฝูงเลยนะคะ สวยมาก อันนี้คือคุ้มเกินคุ้มมากนะคะเป็นไม้ใบยาวที่กัดสีมาแล้วด้วยนะคะอันนี้คือหงส์ดรุณนะคะปกติไซส์นี้หนูจะขายอยู่200นะคะถ้ากัดแบบเยอะๆแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้วันนี้พิเศษให้นะคะขออยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับหงส์ดรุณนะคะไม้ใบยาวกัดสีสวยค่ะตัวนี้ ทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีชื่อดีนะคะไม้ตัวนี้แล้วก็เวลาโตสวยมากนะคะตอนเด็กๆเขาจะออกเขียวหน่อยนะคะโตพื้นจะกัดออกแดงละเลื่อมานะคะตัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะมีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีค่ะใครชอบบอนเก่านะคะนี่คือพญาหงส์นะคะเดี๋ยวให้ดูหูใต้ใบก่อนนะคะเริ่มมีมาบ้างแล้วนะคะพญาหงส์เขาจะเป็นไม้ออกโทนส้มๆนะคะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้อยู่ที่ราคา150 บาทนะคะพญาหงส์ค่ะใบนี้เพิ่งกลางนะคะนี่ เนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะพญาหงส์นะคะแล้วก็ดูรากเขาสิคะรากทะลุเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นไผ่ออกโทนเขียวดำนะคะโคนใบจะออกดำนิดนึงนะคะอันนี้ให้ไปราคาต้นละ80 บาทนะคะอันนี้โตสวยมากเลยนะคะ อันนี้ยักษ์ปักหลั่นค่ะยักษ์ปักหลั่นก็มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะเป็นไม้ปลายค่ะ ยิ่งโตใบใหญ่เลยนะคะตัวนี้อันนี้เป็นพรพระล่วงนะคะพรพระล่วงก็สวยนะคะหน้านี้ตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะคะเป็นหน้าเข้มๆมีเม็ดชมพูค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะพรพระล่วงค่ะ นพเก้าป้ายนะคะนพเก้าป้ายอันนี้จะมีแบ่ง2ไซส์นะคะของเป็นของไม้ของน้องหนูเองนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่80กับ100 บาทใครสนใจไซส์ไหนก็แจ้งได้เลยนะคะป้ายแล้วทั้งคู่ค่ะสำหรับนพเก้าป้ายนะคะ สองอุทยานนะคะสองอุทยานไม้เก่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวเวลาโตขึ้นนะคะยิ่งโตยิ่งสวยเส้นใบเขาจะชัดเลยนะคะตัวนี้อันนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะสำหรับสองอุทยานนางกิรินีกำลังสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะ กำลังเริ่มกัดสีกันมาเลยนะคะใบยาวๆเป็นตับนางสงกรานต์นะคะนางกิรินีจะอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาทนะคะสวยเลย นี่นะคะ นี่ค่ะไก่ทองนะคะตอนเด็กก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะเริ่มกัดกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับไก่ทองอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะใครสะสมทั้งไก่ทองทั้งชาละวันนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่าค่ะองคุลีมานนะคะองคุลีมานอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา50 บาทตุลาเขาสิคะทะลุออกมานอกกระถางแล้วนะคะอันนี้เป็นไม้ที่แบบว่าหน้าใบมันจะเงาเงานะคะ แล้วก็เริ่มกัดมาแล้วค่ะหน้าจะออกเวลาโตขึ้นจะแดงๆนะคะหน้าดุๆเข้มๆเลยอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะสำหรับองคุลิมานเทพนรสิงห์นะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มกัดชมพูกันมาให้เห็นแล้วนะคะเขาจะกัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับเทพนรสิงห์ก็จะอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ150 บาทเทพนรสิงห์ค่ะ หนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมืองสีชมพูนะคะหวานๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบพลิ้วๆนะคะทรงใบยาวๆค่ะ อันนี้ให้ไปไซส์นี้อยู่ที่ราคา200 บาทนะคะหนุมานคลองเมืองค่ะ ค่ะอันนี้คือไก่รัศมีนะคะไก่รัศมีทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะไซส์ที่ส่งก็จะเป็นไซส์4 นิ้วนะคะจะอยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะไก่ตัวนี้คือหน้าแจ่มมากนะคะใบดกฟอร์มจะเป็นพุ่มนะคะไม่ค่อยต้นสูงเท่าไหร่นะคะเป็นพุ่มๆสวยมาก400 บาทนะคะไก่รัศมีนะคะ หายากค่ะไม้ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์ 0642824363 นะคะเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนได้ add ไลน์ได้หรือว่าโทรโดยตรงได้นะคะเผื่อใครไม่มีไลน์ไม่มี Facebook นะคะ Facebook ชื่อสวนสานิตบอนสีพิจิตรนะคะโทรมาที่สวนมีเบอร์เดียวนะคะสามารถสั่งซื้อได้ค่ะแล้วก็ ใครที่สนใจบอนสีนะคะ หนูจัดส่งตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพราะว่า จะไม่ติดปีใหม่แล้วนะคะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะฝากกดติดตามสวนด้วยนะคะสวนหนูเป็น อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็มีของน้องชายหนูนะคะเพิ่งเริ่มทำ YouTube ก็จะเป็นสวนลูกชายขายบอนนะคะน้องชายหนูเองนะคะก็ใครสนใจก็ไปติดตามรับชมได้นะคะน้องหนูก็จะพาชมแม่พันธุ์นะคะแล้วก็ต้นลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะส่วนใครที่อยู่บ้านนะคะก็ เขาเรียกอะไรเก็บตักตวงความสุขให้เต็มที่นะคะพร้อมเริ่มต้นปีใหม่นะคะหรือว่าใครว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาชมบอนสีไปพร้อมๆกันได้นะคะมีแม่พันธุ์ให้ชมเพลินๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยวันนี้หนูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ